Jomyut novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ 29 การเอาชนะตระกูลเฉิน หยางชีอยู่ในอารมณ์ที่จะฆ่าใครสักคนและไม่มีแผนที่จะรั้งไว้เมื่อต้องรับมือกับตระกูลเฉิน เห็นได้ชัดว่าพวกเขาทำงานกับบ้านแห่งเงามืดกับตระกูลหยางซึ่งหมายความว่าทั้งสองตระกูลได้มาถึงจุดที่พวกเขาอยู่ตรงข้ามกันราวกับไฟและน้ำไม่จำเป็นต้องแสร้งทำเป็นว่าจริงใจ ทันทีที่หยางชีปรากฏตัวเขาก็ใช้วิชาพลังปราณของเขาเพื่อส่งลูกธนูและลูกธนูหน้าไม้พุ่งออกมาราวกับฝูงตั๊กแตน แน่นอนว่าเขาแอบดึงพลังปราณที่แท้จริงซึ่งเสริมความแข็งแกร่งด้วยกระแสน้ำวนนรกของเขาเมื่อเพิ่งก้าวเข้าสู่ระดับที่7ถ้าเขาขับเคลื่อนแม้แต่ก้อนกรวดเล็กๆด้วยพลังของกระแสน้ำวนนรกของเขามันก็สามารถบดขยี้ภูเขาได้ ดังนั้นจึงแทบไม่จำเป็นต้องพูดถึงสิ่งที่ลูกธนูและลูกธนูสามารถทำได้เมื่อได้รับการสนับสนุนจากความแข็งแกร่งของมังกรคชสารขนาดมหึมาโบราณ5ตัว ฟับฟับฟับ ลูกธนูพุ่งเข้าใส่โล่และชุดเกราะของทหารตระกูลเฉินและถึงแม้จะยิงลูกแรกทหารประมาณ50นายก็ตกลงไป หนึ่งในผู้บังคับบัญชาในกองทัพตระกูลเฉินซึ่งเป็นชายในระดับที่6พยายามสกัดกั้นลูกธนูด้วยฝ่ามือโชคไม่ดีที่ลูกศรแทงเข้าไปในมือของเขาและพุ่งเข้าที่แขนของเขาทำให้กระดูกแตกเป็นเสี่ยงๆและปลดปล่อยพลังปราณระเบิดออกมาจนเส้นลมปราณของเขาบิดเบี้ยวอย่างเจ็บปวด ชายผู้นั้นกรีดร้องด้วยความตกใจ ท้ายที่สุดลูกศรนั้นได้รับแรงหนุนจากพลังปราณจากนรกที่แท้จริงเสริมด้วยเจตจำนงของปีศาจดูเหมือนว่าจะมีพลังมากพอที่จะทำลายจิตวิญญาณและทะเลแห่งสติ ปีศาจเฉินต้าไล่คำรามปรมาจารย์คนอื่นๆของตระกูลเฉินมองไปรอบๆกับเหยื่อที่กรีดร้องซึ่งล้มลงกับพื้นและดวงตาของพวกเขาก็แดงก่ำทหารทุกคนในกองทัพนี้ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีและได้รับยาหลอมรวมพลังปราณจำนวนนับไม่ถ้วนแต่ละคนที่เสียชีวิตเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่และทำให้ประโยชน์ของกองทัพตระกูลลดลงในฐานะที่เป็นภัยต่อผู้อื่นและตอนนี้ทหารเกือบ50นายถูกสังหารในนัดเดียวหัวใจของปรมาจารย์ตระกูลแทบจะหยดเลือดออกมาเมื่อเห็นมัน จู่โจมฆ่าคนไม่เอาไหนตัวน้อยนั่นซะ สุภาพบุรุษจากบ้านแห่งเงามืดโจมตีใช้วิชาพิษของเจ้าเด็กคนนั้นต้องถูกฆ่า ฆ่าทุกคนในตระกูลหยางอย่าปล่อยให้ไก่หรือสุนัขหนีไปด้วยชีวิตของพวกมัน ฆ่าพวกมันให้หมดแม้แต่สัตว์ นำโดยปรมาจารย์ระดับสูงในตระกูลเฉินกองทัพพุ่งเข้าหาหยางฉีข้างหน้ามีผู้อาวุโสคนหนึ่งเฉินต้าหงซึ่งอยู่ในระดับที่7เขาถือดาบใหญ่หัวผีที่มีขอบเป็นประกายด้วยพิษที่เป็นพิษสูงอย่างเห็นได้ชัดการปัดกระบี่ทุกครั้งจะปล่อยพลังดาบที่เป็นพิษถึงขีดสุด เคล็ดวิชากระบี่พิษวิญญาณเฉินต้าหงตะโกนขณะที่เขาเข้าใกล้หยางฉีดวงตาวาวโรจน์อย่างดุร้ายเขาปัดกระบี่ออกไปต่อหน้าเขาแสงของใบมีดรวมกับแสงสะท้อนของดวงอาทิตย์ที่แผดเผาบนท้องฟ้าได้แทงเข้าไปในดวงตาของหยางฉีอย่างเจ็บปวด นั่นคือหน้าที่ของเคล็ดวิชากระบี่พิษวิญญาณซึ่งไม่เพียงแต่มีพิษเท่านั้นแต่ยังใช้แสงสะท้อนเพื่อทำร้ายการมองเห็นของคู่ต่อสู้และแม้กระทั่งทำให้เกิดภาพหลอนอย่างน้อยก็จนกว่าใบมีดจะถอดหัวของบุคคลนั้น สิ่งกีดขวางที่สร้างผี แสงใบมีดหมุนไปรอบๆอย่างรวดเร็วตัดเส้นทางหลบหนีทั้งหมดสำหรับหยางฉี ดูเหมือนหยางฉีไม่สนใจแม้แต่น้อยเกี่ยวกับแสงใบมีดเมื่อเอื้อมมือออกไปเขาก็คว้าดาบใหญ่หัวผีซึ่งแข็งพอๆกับเต้าหู้ในสายตาของเขา ตาย เขาคำรามขณะกำดาบให้แน่นและงอดาบครึ่งหนึ่งจนหมด พลังที่ส่งผ่านการกระทำง่ายๆนั้นทำให้เลือดจำนวนมหาศาลพ่นออกจากปากของเฉินต้าหงพร้อมกับเสียงของกระดูกจำนวนมากในร่างกายของเขาที่หัก หยางฉีก้าวไปข้างหน้าอีกก้าวพร้อมกับปล่อยฝ่ามือ อันที่จริงมันเป็นหนึ่งในจุดยืนในกำปั้นของราชาผู้อยู่ยงคงกระพันชัยชนะในทุกการต่อสู้ซึ่งทำให้ฝ่ามือของเขาดูร้ายอย่างอุ้งเท้าเสือหรือกรงเล็บของมังกรกล้ามเนื้อของเขากระเพื่อมและพลังปราณที่แท้จริงของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างมากเขาเป็นเหมือนเตาหลอมที่เดือดปุดๆอยู่ในส่วนลึกของนรกเต็มไปด้วยลาวาน่าสะพรึงกลัวถึงขีดสุด ไม่มีทางที่เฉินต้าหงจะหลบได้ฝ่ามือเชื่อมต่อกับหน้าอกของเขาและเสียงกรีดร้องที่เจ็บปวดก็เล็ดลอดออกมาจากริมฝีปากของเขาทุกคนที่เฝ้าดูเห็นสิ่งที่ดูเหมือนฝ่ามือยักษ์ที่สร้างจากพลังปราณที่แท้จริงกระแทกเขาบดขยี้เขาให้เป็นเนื้อเขาตายแล้ว ต้าหงเฉินต้าเล่ยตะโกนจากนั้นเฉินต้าหลงปรมาจารย์ระดับที่7มากกว่า10คนและปรมาจารย์ระดับที่8จำนวนมากต่างก็รวมพลังกันรวบรวมพลังของพวกเขาเข้าด้วยกันในการโจมตีทำให้เกิดบางสิ่งที่ดูเหมือนภูเขาขนาดมหึมามันน่ากลัวมากที่ก้อนกรวดและเศษสินจากพื้นดินเริ่มลอยขึ้นไปในอากาศและหมุนไปรอบๆราวกับกระแสน้ำวน กระเบื้องปูพื้นหินปูนบางแผ่นถึงกับแตกเป็นเสี่ยงๆและรวมเข้ากับกระแสน้ำวน หยางชีเผชิญกับการรวมตัวของพลังปราณโดยไม่ขยับแม้แต่นิ้วเดียว เอาเลย เขาพูด พวกเจ้าทุกคนปรมาจารย์ทุกคนในตระกูลเฉินของเจ้ามีมาดูกันว่าคนของเจ้าแข็งแกร่งแค่ไหน วิชาพลังปราณของเขาได้รับการกระตุ้นอย่างเต็มที่ทำให้เกิดรัศมีปีศาจและปีศาจผุดขึ้นรอบตัวเขาเกือบจะเหมือนน้ำตกสีดำเป็นผลให้ทุกสิ่งที่อยู่ภายใน19ของเขาละลายเป็นฝุ่นรวมทั้งกระบี่ดาบหอกและลูกศร นี่คือพลังของมังกรคชสารขนาดมหึมาโบราณ5ตัวที่มาบรรจบกันในที่เดียว การโจมตีแบบผสมผสานของปรมาจารย์ระดับสูงของตระกูลเฉินทั้งหมดหายไปอย่างไร้ร่องรอยเฉินต้าเล่ยและปรมาจารย์ระดับที่8คนอื่นๆต่างหยุดชะงักด้วยความตกใจ มันเป็นไปได้ยังไงกัน การโจมตีร่วมกันของพวกเราทุกคนน่าจะสร้างปัญหาให้กับปรมาจารย์แห่งพลังปราณได้เขาจะปิดกั้นภูเขาแห่งพลังปราณนั้นได้อย่างไร เขาเป็นมนุษย์หรือไม่แม้แต่พ่อของเขาอย่างซานก็ยังถูกบังคับให้หนีจากการจู่โจมแบบนั้นน้อยกว่ามากกับคนสารเลวผู้คลั่งไคล้อย่างเขาไม่มีทางที่การบ่มเพาะพลังปราณและฐานการฝึกฝนของเขาจะเหลือเชื่อขนาดนั้น เราต้องพลาดอะไรบางอย่างที่นี่เขาต้องมีอุปกรณ์ป้องกันเวทมนต์บางอย่าง ปรมาจารย์จากบ้านแห่งเงามืดก็ตกตะลึงเช่นกันความจริงที่ว่าหยางฉีนั้นดุร้ายจนท้าทายความคาดหวังทั้งหมดของพวกเขา วิชาพลังพิษร้อยพิษหนึ่งในปรมาจารย์ของบ้านแห่งเงามืดตะโกนการเคลื่อนไหวที่พร่ามัวปรากฏขึ้นร่องรอยของภาพติดตาที่ไม่มีใครอื่นนอกจากพลังปราณมนุษย์บริสุทธิ์นี่เป็นสิ่งเดียวกับที่หยางซานได้ทำไปเมื่อไม่นานนี้ซึ่งเป็นเครื่องหมายของขั้นตอนที่8ของการบ่มเพาะพลังปราณจิตวตาร ลักษณะของชื่อมาจากข้อเท็จจริงที่ว่าการจุติจริงจะปรากฏขึ้น พลังปราณแท้จริงของมนุษย์นั้นเต็มไปด้วยพลังปราณพิษมากจนน่าจะถูกเรียกว่าพลังปราณพิษมนุษย์อย่างเหมาะสมกว่าทันทีที่มันพบกับคู่ต่อสู้ที่มีชีวิตมันจะระเบิดทำลายล้างทุกอย่างภายใน 1,000 ก้าวลงไปที่หญ้าและราก มันจะทำให้สิ่งสกปรกสกปรกด้วยสารที่มีฤทธิ์กัดกร่อนนี้เป็นหนึ่งในเทคนิคที่ไม่เหมือนใครและอันตรายที่สุดจากบ้านแห่งเงามืด ดูซิว่าเจ้าจะขัดขวางมันได้อย่างไรเจ้าสุกรน้อยสกปรกปรมาจารย์ของบ้านแห่งเงามืดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะจับหยางชีอย่างไม่ระวังด้วยการลอบโจมตีนี้พลังปราณแท้จริงของมนุษย์พุ่งเข้ามาหาเขาอย่างรวดเร็วก่อนที่เขาจะได้ทำอะไร มันกระทบพลังป้องกันที่แท้จริงของเขาจากนั้นระเบิดในลักษณะที่สั่นสะเทือนราวกับสวรรค์ทำลายแผ่นดินฟันปล่องภูเขาไฟขนาดใหญ่บนพื้น ปรมาจารย์จากตระกูลเฉินหยุดอยู่กับที่มองไปที่ปล่องภูเขาไฟและควันพิษที่ปกคลุมอยู่ในที่สุดเขาก็ตาย น้องสามอย่างหยุนชงและอย่างหัวหลงตะโกน เห็นไหมเจ้าสุกรสกปรกการระเบิดที่เป็นพิษเป็นการบ่มเพาะพลังปราณที่มีเฉพาะในบ้านแห่งเงามืดและเป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดว่าเจ้าไม่สามารถรับมือได้ปรมาจารย์จากบ้านแห่งเงามืดทั้งหมดเริ่มหัวเราะเสียงดัง ทันใดนั้นก็มีเสียงพูดออกมาจากปากปล่องภูเขาไฟ จริงเหรอสำหรับข้าดูเหมือนว่าการบ่มเพาะพลังปราณบ้านแห่งเงามืดของเจ้าค่อนข้างอ่อนแอ แม้ว่าคำพูดของหยางฉีจะดังก้องแรงลมก็พัดเอาพลังปราณพิษออกจากปล่องภูเขาไฟเร็วกว่าลูกศรและหน้าไม้ที่เขายิงไปก่อนหน้านี้ ไม่ดีหนึ่งในปรมาจารย์ของบ้านแห่งเงามืดตะโกนเร็วเข้ากลั้นหายใจ อย่างไรก็ตามเสียงร้องของเขามาช้าเกินไปเมื่อพลังปราณพิษพัดผ่านกองทัพทหารกว่าร้อยนายจะสูดหายใจเข้าจากนั้นเสียงกรีดร้องที่น่าสังเวชก็ปะทุขึ้นขณะที่พวกเขามีฟองที่ปากและจับหน้าอกของพวกเขา ปรมาจารย์ระดับสูงบางคนจากตระกูลเฉินได้เปิดใช้งานพลังป้องกันที่แท้จริงแล้วและได้รับการปกป้องจากพลังปราณพิษ เฉินต้าเล่ยโวยวายและโกรธเคืองสิ่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรปรมาจารย์จากบ้านแห่งเงามืดรีบทำอะไรสักอย่าง ทุกอย่างผิดพลาดไปหมดตระกูลเฉินมาที่นี่ด้วยการประโคมอย่างยิ่งใหญ่พร้อมด้วยบ้านแห่งเงามืดทั้งหมดภายใต้สมมติฐานว่าพวกเขาจะสามารถกวาดล้างตระกูลอย่างได้พวกเขาคิดด้วยซ้ำว่าพวกเขาจะออกมาด้านบนถ้าหยางซานปรากฏตัว พวกเขาจะจินตนาการได้อย่างไรว่าหยางฉีเพียงคนเดียวจะไม่เพียงหยุดพวกเขาในเส้นทางของพวกเขาแต่ยังจะฆ่าทหารจำนวนมากของพวกเขาด้วย พวกเจ้าจะต้องตายที่นี่ในวันนี้หยางฉีกล่าวอย่างเย็นชาขณะก้าวไปข้างหน้าข้ามสนามรบไม่มีใครสามารถช่วยเจ้าได้ จนถึงตอนนี้เขาได้สังหารทหารไปแล้วกว่า50นายวางยาพิษกว่า100นายและบทขยี้เฉินต้าหงให้เป็นเนื้อเลือดเป็นการแสดงที่หนาวเหน็บที่ทำให้ผู้คนสั่นสะท้านแม้ในวันที่อากาศร้อนที่สุด หยุดตรงนั้นหนึ่งในปรมาจารย์จากบ้านแห่งเงามืดกล่าวเจ้ารู้ไหมว่าบ้านแห่งเงามืดแข็งแกร่งแค่ไหนพวกเรา โว ก่อนที่เขาจะพูดจบหยางชีก็เบลอเคลื่อนไหวเหยียบแผ่นพื้นหินปูนราวกับฝูงมังกรคชสารขนาดมหึมาปรมาจารย์จากตระกูลเฉินพุ่งเข้ามาขวางทางของเขาแต่ก่อนที่พวกเขาจะเข้าไปใกล้เกิน19พวกเขาถูกส่งไปข้างหลังด้วยพลังป้องกันที่แท้จริงของเขา สำหรับปรมาจารย์จากบ้านแห่งเงามืดเขาเห็นเพียงนิ้วเดียวปรากฏขึ้นตรงหน้าเขาแล้วแทงเขาที่หน้าผาก บูม หัวระเบิดทั้งหัว หัวหน้ากลุ่มจากบ้านแห่งเงามืดผู้ที่เพิ่งปลดปล่อยพลังปราณมนุษย์บริสุทธิ์รู้สึกตกใจกับสิ่งที่เห็นอรหันต์อสรพิษเขียวเจ้าฆ่าอรหันต์อสรพิษเขียวจริงหรือเจ้ามีความคิดเกี่ยวกับผลที่เจ้าจะได้รับหรือไม่ หยางฉีค่อยๆหันไปมองเขาอย่ากังวลไปเลยต่อไปเจ้าจะต้องตาย แขนทั้งหกของพลังปราณที่แท้จริงพุ่งเข้ามาข้างหลังเขาแสดงสัญลักษณ์มือที่ซับซ้อนซึ่งทำให้คลื่นพลังปราณมหาศาลพุ่งเข้าหาผู้นำบ้านแห่งเงามืด ในการตอบสนองผู้นำก็กระทืบเท้าของเขาทำให้พลังปราณที่แท้จริงของเขาพุ่งทะยานทะลักออกมาเป็นชุดเกราะเกล็ด จิตจุติเกราะรบร้อยพิษ รัศมีแต่ละอันมืดมิดราวกับกลางคืนและชุดสูทโดยทั่วไปมีหนามแหลมที่ดูดุร้ายอยู่ทุกหนทุกแห่งระดับการป้องกันนี้เหนือกว่าปราการระฆังทองที่หัวหน้ากลุ่มอื่นจากบ้านแห่งเงามืดอย่างชัดเจน เกราะรบร้อยพิษไม่เพียงแต่ป้องกันอาวุธทุกประเภทแต่ยังส่งพลังด้วยพลังที่แท้จริงซึ่งเต็มไปด้วยพิษนับร้อยทำให้มันอันตรายถึงตายได้โดยเฉพาะเมื่อใช้ในการต่อสู้ เอาเลยเจ้าสุกรผู้นำตะโกน อย่างไรก็ตามก่อนที่เขาจะเคลื่อนไหวได้อย่างชีเร่งความเร็วให้เร็วขึ้นกว่าเดิม10 เท่าจากนั้นเขาก็เรียกฝ่ามือเงาแห่งพลังปราณที่แท้จริงเพื่อปกปิดการเคลื่อนไหวสังหารที่แท้จริงของเขาซึ่งเป็นหอกที่มาจากนรกทันใดนั้นหอกนั้นก็แทงเข้าไปในเกราะรบร้อยพิษและเจาะเข้าไปในหัวใจของผู้นำจากบ้านแห่งเงามืด ได้ยินเสียงแตกเมื่อชุดเกราะหลุดออกมาและเปลวไฟของพลังชีวิตของชายคนนั้นก็หายไปหอกแห่งนรกดูดกลืนไป เป็นไปได้ยังไง ข้ากำลังจะตายจริงๆเหรอ หัวหน้ามองลงไปที่หอกที่ติดอยู่ที่หน้าอกของเขาใบหน้าของเขาแสดงความไม่เชื่อเมื่อหอกนั้นจะทำลายจิตวิญญาณของเขาจากนั้นเขาก็ล้มลงบนหลังของเขา ไปลงนรกหยางฉีคำรามขณะปัดเป่าหอกเทพแห่งนรกเขากระทืบลงบนศีรษะของชายผู้นั้นบดขยี้เขา ตอนที่ 30 ชายหนึ่งคนพยายามจะฆ่าคนนับพัน หัวหน้าของเราตายแล้วเหรอ วิชาพลังปราณของเขาอยู่ที่จุดสูงสุดของช่วงที่ 8 เขาจะตายได้ยังไง มีเพียงปรมาจารย์แห่งพลังปราณเท่านั้นที่สามารถฆ่าเขาได้ อย่าบอกนะว่าคนไม่เอาไหนเป็นปรมาจารย์ด้านพลังปราณเป็นไปได้ยังไงเขาอายุแค่ 18 เท่านั้นหายากมากที่ผู้คนจะไปถึงระดับปรมาจารย์แห่งพลังปราณก่อนอายุ 18 ซึ่งจะเห็นได้เพียงครั้งเดียวในทุกๆพันปี ไปออกไปจากที่นี่เราต้องรายงานเรื่องนี้กับผู้อาวุโสด้วยร่างกายที่แข็งแรงเท่ากับเขาพวกเขาจะส่งปรมาจารย์ไปฆ่าเขาและเปลี่ยนเขาให้กลายเป็นหุ่นเชิดอย่างแน่นอน วับวับวับปรมาจารย์ของบ้านแห่งเงามืดเริ่มหลบหนีโดยใช้ศาสตร์แห่งพลังปราณเพื่อบินขึ้นไปในอากาศด้วยความเร็วสูงสุด พวกเขาทั้งหมดรู้ว่าพวกเขาไม่คู่ควรกับเด็กอายุ 18 ปีคนนี้ คิดว่าจะไปไหนหยางฉีกล่าวน้ำเสียงของเขาสะท้อนด้วยความโกรธเกรี้ยวดังสนั่นทหารศัตรูทั้งหมดที่อยู่ในระยะ 309 ของเขาถูกกระแทกโดยเสียงของเขาและล้มลงหมดสติ สำหรับอาวุธของพวกเขาซึ่งได้รับการอัญเชิญด้วยการบ่มเพาะพลังปราณพวกเขาถูกหยางฉีคว้าตัวและส่งริ้วขึ้นไปในอากาศเมื่อถึงจุดหนึ่งพวกเขาหันหลังและยิงลงไปแทงเข้าที่ด้านหลังของปรมาจารย์ที่หลบหนีจากบ้านแห่งเงามืด เสียงกรีดร้องดังก้องไปในอากาศขณะที่ผู้คนในบ้านแห่งเงามืดถูกผลักลงมาจากอากาศพวกเขาไม่เพียงถูกฆ่าเท่านั้นแต่ยังถูกตรึงไว้กับพื้นด้วยอาวุธต่างๆและเสียงหอนที่กำลังจะตายก็เพียงพอที่จะทำให้ร่างกายเย็นลงจนถึงกระดูก เมื่อถึงจุดนั้นหยางฉีก็ดึงเท้าของเขาออกจากซากของผู้นำของพวกเขาปล่อยชีพจรของพลังปราณที่แท้จริงออกมาเขาเอาเลือดออกจากเท้าและเสื้อผ้าของเขาปล่อยให้เขาไม่มีหลักฐานการฆ่าที่เขาเพิ่งทำไป เขาหันกลับมามองปรมาจารย์จากตระกูลเฉินรอยยิ้มเล็กน้อยบนใบหน้าของเขาเฉินต้าเล่ยเฉินต้าหลงเจ้าคิดจริงๆหรือว่าเจ้าจะร่วมมือกับบ้านแห่งเงามืดและกวาดล้างตระกูลอย่างได้ช่างเป็นเรื่องตลกเสียนี่กระไร ร้องขอชีวิตยอมรับความจงรักภักดีต่อตระกูลหยางและมาเป็นของเราถ้าทำอย่างนั้นและตระกูลเฉินอาจไม่ถูกทำลายในวันนี้มิฉะนั้นเราจะล้างเจ้าให้พ้นจากการดำรงอยู่ลงไปที่ไก่และสุนัขของเจ้า เฉินต้าหลงถมน้ำลายลงบนพื้นอย่างดูถูกเจ้าไม่เห็นหรือว่าเรามีกี่คนเจ้าคิดว่าเรากลัวเจ้าฟังนะเจ้าหนูตระกูลเฉินมีหลักฐานที่หยั่งรากลึกในเมืองนี้และวันนี้ตระกูลของเจ้ากำลังจะถูกทำลายล้าง แม้ว่าคำพูดของเขาจะฟังดูน่าประทับใจแต่หัวใจของเขาก็เต้นแรงด้วยความวิตกกังวลหยางฉีเพิ่งฆ่าปรมาจารย์ทั้งหมดจากบ้านแห่งเงามืดและเห็นได้ชัดว่าอาวุธทุกประเภทไม่สามารถป้องกันได้และยังไม่ชัดเจนว่าตระกูลเฉินจะทำร้ายเขาได้ด้วยซ้ำอันที่จริงปรมาจารย์ทั้งหมดจากตระกูลเฉินเกือบจะเป็นบ้าแล้วและรู้สึกเหมือนกำลังกรีดร้องอย่างบ้าคลั่งระดับของการบ่มเพาะพลังปราณของหยางฉีเหนือกว่าสิ่งที่พวกเขาคาดไว้คล้ายกับพบขอทานบนถนนเพียงเพื่อจะพบว่าเขาเป็นจักรพรรดิที่ปลอมตัว ใครจะเดาได้ว่าเด็กอายุ 18 ปีจะฆ่าปรมาจารย์ทั้งหมดที่ได้รับมอบหมายจากบ้านแห่งเงามืดและทำลายกองทัพพันคนเพียงคนเดียวหากคำพูดหลุดออกมามันจะไม่เพียงแค่ทำให้นครหยานตกใจแต่มันจะทำให้เกิดพายุแห่งความประหลาดใจในทวีปมรกตโดยรวม หยางชีเป็นอัจฉริยะที่น่าทึ่งซึ่งเข้ามาเพียงครั้งเดียวทุกๆพันปี อย่าอวดดีนักเจ้าเด็กเหลือขอเฉินต้าเลยพูดอย่างฉุนเฉียวจากนั้นเขาก็พูดต่อด้วยน้ำเสียงที่ดูเหมือนจะสะท้อนเหตุผลและความเข้าใจ ข้าขอถามเจ้าหน่อยเถอะตอนนี้เจ้าเสียพลังปราณไปเท่าไหร่แล้วข้าพนันได้เลยว่าเจ้าดูน่าประทับใจจากภายนอกแต่ภายในทั้งหมดแห้งผากไม่มีทางที่เจ้าจะมีพลังปราณที่แท้จริงเหลืออยู่เลย ปรมาจารย์ตระกูลเฉินคนอื่นๆเข้ามา ใช่ถูกต้องเขาคงหมดพลังที่แท้จริงแล้วโจมตีเขาก่อนที่เขาจะเติมกลับเข้าไปเราสามารถฆ่าเขาได้อย่างแน่นอน เมื่อพิจารณาจากจำนวนคนที่เขาฆ่าจากบ้านแห่งเงามืดพวกเขาจะมองว่าตระกูลหยางเป็นศัตรูตัวฉกาจอย่างแน่นอนแม้ว่าเขาจะรอดตายในวันนี้พวกเขาจะติดตามเขาและฆ่าเขาในที่สุด ฆ่ามันซะเขากำลังชะล่าใจอยู่เราต้องไปหาเขาก่อนที่เขาจะโจมตี ปรมาจารย์คนหนึ่งในตระกูลเฉินเฉินต้าเจิ้นไม่สามารถยับยั้งได้อีกต่อไปหอกของเขาเขาพุ่งเข้าสู่การเคลื่อนไหวบินไปข้างหน้า109ในการเคลื่อนไหวเดียวเล็งหอกของเขาตรงไปที่หน้าอกของหยางฉี ร้อยดอกไม้บาน พลังปราณที่แท้จริงพุ่งออกมาจากปลายหอกกลายเป็นสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นร้อยดอกไม้ทั้งหมดอยู่ในกระบวนการบานสะพรั่งนี้เป็นการเคลื่อนไหวจากเคล็ดวิชาหอกร้อยดอกไม้ของตระกูลเฉินแต่ละกระบวนท่าเป็นเหมือนรุ่งอรุณของฤดูใบไม้ผลิและมหัศจรรย์มากจนยากที่จะบรรยายออกมาเป็นคำพูด เจ้าพวกปัญญาอ่อนคิดว่าพลังที่แท้จริงของข้าหมดลงแล้วหรือหยางฉีกล่าวแล้วเธอมาที่ข้าด้วยท่าทีขยะแขยงอย่างนั้นหรือข้าสามารถฆ่าขยะแบบเธอได้เป็นร้อยครั้งโดยที่พลังที่แท้จริงยังไม่หมดลงด้วยซ้ำข้าให้โอกาสเจ้าเอาชีวิตรอดจากเรื่องนี้โดยสุจริตแต่ตั้งแต่นั้นมาดูเหมือนเจ้าจะใกล้ตายข้าจะช่วยเจ้าเอง ก้อง พลังปราณระเบิดมหาศาลพุ่งออกมาจากตัวเขาอีกครั้งเมื่อเขาเอื้อมมือออกไปและคว้าหัวหอกปัดเป่าการคาดคะเนทั้งหมดที่มีอยู่รอบๆตัวมันในทันที สิ่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรเฉินต้าเจิ้นอุทานขณะที่เขาตกลงมาจากท้องฟ้าพยายามอย่างเปล่าประโยชน์ที่จะดึงหอกออกจากมือของหยางฉี ในการตอบสนองหยางฉีบิดข้อมือของเขาทำให้หอกแตกเป็นชิ้นๆนับไม่ถ้วนขณะที่เศษเสี้ยนพุ่งทะลุทะลวงเฉินต้าเจิ้นเขาพยายามถอยกลับแต่ก่อนที่เขาจะทำได้ภาพเบลอของการเคลื่อนไหวก็พุ่งมาทางเขา มันเกือบจะดูเหมือนมังกรคชสารขนาดมหึมาที่กระทืบลงบนพื้นและเต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือนที่รุนแรงของเฉินต้าเจิ้นในทันทีความพร่ามัวผ่านร่างของเขาผ่านกระดูกเนื้อเลือดและเส้นลมปราณทำให้เสียงขาดขาดหายหายในจิตใจของเขาจนสติเป็นสีดำและเขาก็ล้มลงตาย แม้แต่คนที่ทำจากเหล็กซึ่งถูกโจมตีด้วยพลังของมังกรคชสารขนาดมหึมาโบราณ5ตัวก็ยังถูกทำให้แบนนับประสาคนที่มีร่างกายเป็นเนื้อและเลือด ในที่สุดเฉินต้าเล่ยก็ตระหนักว่าหยางฉีเป็นเหมือนปีศาจที่ไม่มีใครเทียบได้ในสมัยโบราณคนที่พวกเขาไม่สามารถยืนหยัดได้ไม่เพียงแต่เขาจะมีพลังปราณสำรองที่ดูเหมือนไม่มีที่สิ้นสุดเท่านั้นทุกการเคลื่อนไหวที่เขาปลดปล่อยออกมานั้นดูร้ายอย่างมากราวกับสัตว์เดรัจฉาน ในความเป็นจริงเฉินต้าและยังสงสัยว่าหยางฉีเป็นมนุษย์หรือไม่หรือว่าเขาถูกครอบงำโดยสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์ วิ่งมีคนตะโกนออกไปจากที่นี่ เขาไม่ใช่มนุษย์เขาเป็นปีศาจเราต้องร่วมมือกับกลุ่มอื่นๆในนครหยานเพื่อสังหารเขาทุกคนในตระกูลเฉินตระหนักดีว่าพวกเขาจำเป็นต้องหนี ล่าถอยเฉินต้าเล่ร้องออกมาอย่างเย็นชาทันทีที่ทหารก่อตัวเป็นแถวและปรมาจารย์ของตระกูลเฉินก็ก้าวไปข้างหน้ารวมพลังเพื่อโจมตีหยางฉีและให้เวลากองทัพของพวกเขาในการล่าถอย เจ้าคิดว่าเจ้าจะออกไปไหนหยางฉีกล่าวขณะพุ่งไปข้างหน้าเหมือนเสือหรือมังกรการก้าวกระโดดครั้งเดียวทำให้เขาก้าวไปข้างหน้าหลายสิบเมตรและในขณะเดียวกันพลังปราณที่แท้จริงของเขาก็กระจายออกไปหลายร้อยก้าวรอบตัวเขาทำให้เกิดลมบ้าหมูแห่งการเข่นฆ่า การสะบัดนิ้วของเขาส่งกระสุนพลังปราณเป็นเกลียวซึ่งเจาะเกราะของทหารคนหนึ่งฆ่าเขาในทันที การฟาดฝ่ามือจากหมัดของราชาผู้อยู่ยงคงกระพันได้ทำลายเส้นลมปราณและหลอดเลือดของทหาร10 นาย ตาข่ายแห่งสวรรค์ เขายื่นมือออกไปกางนิ้วออกส่งพลังปราณที่แท้จริงออกมาราวกับใยแมงมุมสร้างตาข่ายขนาดใหญ่ที่ตัดหนทางหลบหนีทั้งหมดสำหรับตระกูลเฉิน เฉินต้าเลยต้องการล่าถอยแต่ด้วยตาข่ายนั้นมันติดอยู่อย่างสมบูรณ์เขาโบกมือและส่งลำแสงดาบฟันเข้าไปในตาข่ายโดยหวังว่าจะตัดมันออกอย่างไรก็ตามพลังปราณของดาบมีผลกับตาข่ายพอๆกับที่มีดที่พยายามจะตัดน้ำนรกขุมนรกนั่นคือสิ่งที่ผู้อาวุโสตระกูลเฉินกำลังคิด สำหรับพวกเขาเขาไม่ใช่มนุษย์ด้วยซ้ำแต่เป็นสัตว์ประหลาดชนิดหนึ่งในตอนนี้พวกเขาไม่สามารถคิดคำอธิบายอื่นใดสำหรับระดับการบ่มเพาะของเขาในปัจจุบันได้นอกจากที่เขาถูกปีศาจพันปีเข้าสิง ในช่วงเวลานั้นเองที่เสียงหัวเราะดังลั่นกระจายอากาศทะลุทะลวงสู่ท้องฟ้าสูงจนเมฆดูเหมือนตัวสั่น หลอมรวมพลังเข้ากับก้อนเมฆ มันเป็นสัญญาณของการเป็นเจ้าแห่งพลังปราณ ในช่วงที่91กลายเป็นปรมาจารย์แห่งการบ่มเพาะพลังปราณและในช่วงเวลาที่มันเกิดขึ้นเราจะหลอมรวมพลังปราณของตนกับเมฆซึ่งเป็นสัญญาณของการเชื่อมต่อกับสวรรค์และโลกน่าตกใจที่มีคนเป็นเจ้าแห่งพลังปราณในช่วงเวลาที่แน่นอนนี้ ยางชีเก็บพลังปราณของเขาไว้ขับเคลื่อนเว็บขนาดมหึมาทำให้ปรมาจารย์ของตระกูลเฉินและกองทัพของพวกเขาติดอยู่อย่างสมบูรณ์เขาทราบดีว่าปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะบิดาของเขาบรรลุถึงระดับปรมาจารย์ด้านพลังปราณแล้วต่อจากนี้ไปคงเป็นเรื่องยากสำหรับทุกคนที่จะป้องกันไม่ให้ตระกูลหยางก้าวไปสู่ความสูงใหม่ ลมที่พัดมาเต็มอากาศและมีเสียงพูดฉีเอ๋อเจ้าช่างมีความสุขเสียจริงแต่อย่าสังหารทุกคนจับพวกมันไว้เป็นเชลย ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากหยางซาน แม้ว่าเสียงของเขาจะดังขึ้นก็ตามร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นสูงเหนือก้าวไปข้างหน้าโดยไม่มีวี่แววของปีกพลังปราณใดๆอยู่ข้างหลังเขา เจ้าแห่งพลังปราณสามารถเร่งความเร็วผ่านท้องฟ้าโดยไม่ต้องใช้ปีก นั่นคือความแข็งแกร่งของระดับที่9สายตาของหยางซานสร้างความสิ้นหวังให้กับหัวใจของปรมาจารย์ของตระกูลเฉินถ้าพวกเขาไม่สามารถแม้แต่จะจัดการกับหยางฉีแล้วพวกเขาจะต่อสู้กับทั้งเขาและหยางซานซึ่งตอนนี้เป็นเจ้าแห่งพลังปราณได้อย่างไร คุกเข่าลงเฉินต้าเลย ใช้ประโยชน์จากเสียงกล่อมที่เกิดจากการสั่นสะเทือนในขณะนั้นหยางฉีกระโดดไปข้างหน้าและสับมือไปทางเฉินต้าเลย เฉินต้าเล่ยพยายามป้องกันตัวเองโดยปลดปล่อยการบ่มเพาะพลังปราณของตระกูลเฉินเพื่อสร้างกำแพงป้องกันน่าเสียดายสำหรับเขาการโจมตีของหยางฉีทะลุกำแพงนั้นจนหมด พยัคฆ์ขาวกัดกินซากศพ หัวของพยัคฆ์ขาวปรากฏขึ้นกระเพาะของมันอ้าปากค้างขณะที่มันพุ่งไปข้างหน้าเฉินต้าเล่ยไม่สามารถหลบเลี่ยงได้อย่างสมบูรณ์และหลังจากที่เสือจับขากรรไกรบนเขาพลังปราณที่แท้จริงของเขาก็ตกอยู่ภายใต้การควบคุมของหยางฉีทันที ชื่อของการเคลื่อนไหวพยัคฆ์ขาวกัดกินซากศพเกิดขึ้นเพราะหน้าที่สูงสุดของมันคือการจับกุมคู่ต่อสู้เมื่อเสือโคร่งพุ่งใส่ศัตรูคนคนนั้นจะกลายเป็นเหมือนศพไม่สามารถเคลื่อนไหวหรือทำอะไรได้เลย และนั่นคือสภาพที่เฉินต้าเล่ยอยู่ในขณะนี้ เขาเป็นผู้นำตระกูลมา 20 ปีแล้วแต่วันนี้ถูกใครบางคนจากรุ่นน้องของตระกูลหยางจับตัวไปใครก็ตามที่ทราบข่าวนี้จะต้องถอนหายใจอย่างมีอารมณ์ ตระกูลที่ร่ำรวยและมีอำนาจอื่นๆในนครหยานตระหนักดีถึงความขัดแย้งระหว่างตระกูลเฉินและตระกูลหยางและหลายคนได้ส่งคนไปดูสิ่งที่เกิดขึ้นและหวังว่าทั้งสองกลุ่มจะเต็มไปด้วยเลือดและรอยฟกช้ำโดยไม่คาดคิดตระกูลเฉินถูกกำจัดโดยสมบูรณ์ถูกหยางฉีปราบด้วยวิธีการที่น่าทึ่งและแทบไม่น่าเชื่อ ในอดีตผู้คนได้นำหยางฉีไปเป็นเพียงแค่คนสารเลวคนที่นำกลุ่มของเขาไปสู่ความพินาศแต่ตอนนี้ภาพลักษณ์ของเขาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ตอนนี้เขามีพลังมหาศาลอย่างท่วมท้น ในระยะเวลาอันสั้นคนสารเลวได้กลายเป็นปรมาจารย์ที่ไม่มีใครเทียบได้ดูเหมือนความฝันของหลายๆคนและคนส่วนใหญ่ไม่แน่ใจว่าจะทำอย่างไรพวกเขามองได้เพียงหยางฉีที่ถือเฉินต้าและอยู่ในกำมือของเขาและสงสัยว่าพวกเขากำลังมองมนุษย์หรือจะมองที่ปีศาจหรือมาร จับเฉินต้าเล่ยไว้แน่นหยางฉีตะโกนด้วยเสียงฟ้าร้องหัวหน้าตระกูลของเจ้าถูกจับยอมจำนนทันที เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ